สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องมีมี่ก็จะมารีวิวข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่า โอกิโนรินะคะ โอกิโนริแซลมอนย่างซีอิ๊วใช่ไหมคะ ใช่จ้ะเรามาดูวิธีการแกะกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาก็จะมีเขียนให้เลยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สาม
เสร็จยัง
เสียงดังหน่อย
จึ๊บ ดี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  นี่ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองนี่ ดึงตรงนี้ แล้วก็ขั้นตอนที่สามดึงตรงนี้ ค่อยๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นไม่ใช่สี่เหลี่ยม จุ๊บ นะคะแล้วก็ห่อเลย ตอนนี้มีขอลาไปก่อน กินข้าวปั้นนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย